อันนี้มาจากที่ไหนอ่ะ กรุงเทพทีแรกว่าจะนั่งวีลแชร์มาธรรมดาที่ไหนได้ โอ้ทีแรกอาจารย์นึกว่ามาขอพรธรรมดาแต่ที่ไหนได้มาขอขายที่ขายเท่าไหร่อ่ะ ฮะทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่400 กว่าล้านถามก็ถามเถอะเงินเยอะขนาดนี้กลุ้มใจไหม กลุ้มใจ รวยขนาดนี้ยังกลุ้มใจ เมื่อไหร่จะได้ใส่โอ้โหแล้วด้านหลังมาหาขายที่เหรอ ด้านหลังก็ขายที่และคนมาขอโชคขอลาภมีไหมยกมือขึ้นหน่อย มาโตมาหาเงินใส่หนี้นะสาธุกลับไปขอได้ใส่หนี้เหมือนคนหนึ่งมาขอแล้ว กลับไปแล้วเราสวดมนต์ภาวนาพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนพระอาจารย์อวยพรให้แล้วโยมกลับไปโยมต้องตื่นเช้าอย่าตื่นสายพระพุทธเจ้า ยังบอกว่าเราแหละเป็นที่พึ่งของเรากลับไปโยมแม่ต้องติดป้ายใหญ่ๆให้สมกับคนที่นั่งวีลแชร์ เพราะฉะนั้นแล้วขอได้ขายไวๆนะ ไม่ได้ขายไม่ยอมนะ400 ล้านยังกลุ้มใจเมื่อไหร่จะได้ขายสักทีกลัวไม่ได้ใช้เงินตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว74อดทนเอาไม่เกิน100 ปี เพราะฉะนั้นแล้วขอได้ขายไวๆเด้อสาธุ